สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ปัจจัยนะครับ โดยอ้างอิงสไลด์ของท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุญอ้อมชมที ภาควิชาสถิติ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะลดจำนวนตัวแปรนะ เนื่องจากตัวแปรเนี่ยมีจำนวนมาก เราก็ต้องทำการลดจำนวนตัวแปรโดยการใช้การจับกลุ่มของตัวแปร ที่มันมีความสัมพันธ์กันมากทั้งทางบวกและก็ทางลบนะครับ ไว้ในปัจจัยเดียวกัน ข้อที่ 2 ก็คือเพื่อกำหนดจำนวนปัจจัยที่มีอิทธิพลเพียงพอที่จะอธิบายกลุ่มของตัวแปรเดิมที่ถูกนำมาพิจารณา ข้อที่ 3 เพื่อตรวจสอบความสัมพันธ์ของแต่ละปัจจัย และความสัมพันธ์ของแต่ละตัวแปร ประโยชน์ของการวิเคราะห์ปัจจัยนะครับ ก็เพื่อที่จะลดจำนวนตัวแปรให้น้อยลงนะครับ ศึกษาโครงสร้างของความสัมพันธ์ของตัวแปรแต่ละปัจจัย แก้ปัญหาเรื่องของ multicollinearity นะครับ ข้อตกลงเบื้องต้น ข้อมูลที่นำมาในการวิเคราะห์จะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นแบบหลายตัวแปร ตัวแปรที่เราเลือกมาก็จะต้องเป็นตัวแปรเชิงปริมาณ ตัวแปรที่เลือกมาควรมีขนาดความสัมพันธ์กันในระดับสูง และรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยแต่ละตัวแปรอยู่ในรูปเชิงเส้น ขนาดของตัวอย่างที่ใช้ควรมีขนาดใหญ่มากกว่าจำนวนตัวแปรอย่างน้อย 5-10 เท่า และค่าร่วมกันหลังสกัดปัจจัยควรมากกว่า 0.5 ถ้าตัวแปรที่เลือกมามีหน่วยเดียวกัน เราจะใช้การวิเคราะห์ปัจจัยบนแมทริกซ์ความแปรปรวนร่วม ถ้าตัวแปรที่เลือกมาไม่มีหน่วยเดียวกัน ใช้การวิเคราะห์ปัจจัยบนแมทริกซ์สหสัมพันธ์ ในสไลด์นี้นะครับ มันจะมีค่า 2 ค่าที่เราจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของค่า factor loading นะครับ เป็นค่าสัมประสิทธิ์แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรเดิมกับแต่ละปัจจัยที่พิจารณา และคะแนนปัจจัยที่เราเรียกว่า factor score เป็นคะแนนที่คำนวณโดยการแทนค่าข้อมูลจริงของตัวแปรเดิม ลงในสมการเชิงเส้นปัจจัยเพื่อใช้เป็นค่าของตัวแปรใหม่ ในการวิเคราะห์นะครับ จะมีค่าที่ออกมานะครับที่เป็น component matrix และเราก็จะมีการ rotate หรือหมุนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือค่า eigenvalue นะค่าเป็นค่าที่แสดงให้เห็นเรื่องของความแปรปรวนของตัวแปรเดิมทั้งหมดที่ถูกอธิบายโดยปัจจัยนั้นๆ ซึ่งค่าของ eigenvalue ก็จะอยู่ค่าระหว่าง 0 นะครับ จนถึงน้อยกว่าเท่ากับจำนวนตัวแปรเดิม โดยเวลาที่เราจะพิจารณาเราก็จะเลือกค่า eigenvalue มากกว่า 1 นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนี้นะครับ initial eigenvalue นะครับที่มากกว่า 1 การกำหนดจำนวนปัจจัยนะครับ เราก็จะเลือก eigenvalue ที่มากกว่า 1 ความแปรปรวนร่วมนะครับ ตรงนี้รวมกันแล้วจะอยู่ที่ 70-80% จาก scree plot เลือกปัจจัยก่อนที่จะเกิดโค้งหักงอนะครับ ดังนั้นขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับ ก็จะมีขั้นตอนที่ 1 จะเป็นการตรวจสอบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร โดยการพิจารณาจากเมทริกซ์สหสัมพันธ์ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการสกัดปัจจัย factor extraction ขั้นตอนที่ 3 การหมุนแกนปัจจัย factor rotation ขั้นตอนที่ 4 ค่าคะแนนปัจจัย factor score ในขั้นตอนที่1นะครับ การตรวจสอบความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆนะครับ เราก็จะใช้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของเพียร์สันเพื่อดูความสัมพันธ์ของตัวแปรแต่ละคู่ โดยสามารถพิจารณาจากเมทริกซ์สหสัมพันธ์ โดยดูว่าค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของตัวแปรบางคู่หรือหลายคู่เนี่ยมีค่าเข้าใกล้บวก 1 หรือลบ 1 ตัวแปรคู่นั้นๆนะครับ แสดงให้เห็นถึงว่ามีความสัมพันธ์มาก สามารถที่จะจัดอยู่ในปัจจัยเดียวกันนะดังนั้นจึงมีความเหมาะสมที่จะนำมาวิเคราะห์ในการวิเคราะห์ปัจจัย แต่ถ้าเกิดค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ของตัวแปรมีค่าเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่าตัวแปรคู่นั้นๆไม่มีความสัมพันธ์กัน ถ้าตัวแปรทุกคู่ไม่สัมพันธ์กันเลย การวิเคราะห์ปัจจัยอาจไม่มีความจำเป็น อีกค่าหนึ่งนะครับที่เรานำมาพิจารณาก็คือค่า KMO นะตัวนี้ก็จะเอามาใช้วัดความเหมาะสมของข้อมูลในการวิเคราะห์ปัจจัย ซึ่งค่า KMO เนี่ยจะมีค่าสัมประสิทธิ์อยู่ที่ระหว่าง 0 ถึง 1 ถ้าค่า KMO เข้าใกล้ 0 ตัวแปรนั้นไม่มีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นการวิเคราะห์ปัจจัยเนี่ยไม่มีความจำเป็น ถ้าค่า KMO เข้าใกล้ 1 ตัวแปรมีความสัมพันธ์กัน การวิเคราะห์ปัจจัยมีความเหมาะสมนะครับในการเอามาวิเคราะห์ปัจจัย โดยทั่วไปแล้วเราก็จะยอมรับกันที่ค่า KMO มากกว่า 0.5 อีกค่าหนึ่งก็คือค่าสถิติบาเลตนะครับ ซึ่งสมมติฐานที่เราตั้งนะครับก็คือ H0 ก็คือเมทริกซ์สหสัมพันธ์เป็น identity matrix หมายถึงว่าตัวแปรทุกตัวไม่มีความสัมพันธ์กัน อีก alternative hypothesis ก็คือเมทริกซ์สหสัมพันธ์ไม่เป็น identity matrix หมายถึงว่าตัวแปรบางตัวมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นถ้าเราดูค่า p-value นะครับ ถ้า p-value เนี่ยมีค่าน้อยกว่า alpha เราจะปฏิเสธ H0 ถ้า p-value มากกว่าหรือเท่ากับ alpha จะไม่ปฏิเสธ H0 ในขั้นตอนที่2นะครับก็จะเป็นการสกัดปัจจัย ซึ่งก็จะมี วิธีการนะครับหลายวิธีด้วยกัน นะยกตัวอย่างเช่นเป็น maximum likelihood method นะครับ least square method alpha factoring image factoring นะครับแต่วิธีที่นิยมมากที่สุดก็คือเป็น principal component analysis การสกัดด้วยวิธี principal component นะครับหรือว่า PC วิธี PC นี้ก็คือวิธีการปรับลดจำนวนตัวแปรให้น้อยลงนะครับโดยการสร้างเซต ของตัวแปรใหม่ ซึ่งอยู่ในรูปของฟังก์ชันเชิงเส้นของตัวแปรเดิม เซตของตัวแปรใหม่ต้องสามารถอธิบายความผันแปรของข้อมูลให้ได้มากที่สุด โดยใช้จำนวนตัวแปรน้อยกว่าจำนวนตัวแปรเดิม โดยองค์ประกอบหลักที่1เนี่ยจะถูกสร้างให้มีความแปรปรวนสูงที่สุด องค์ประกอบหลักที่2ก็จะมีความแปรปรวนสูงที่สุดรองลงมา องค์ประกอบหลักที่3และ4ก็จะมีความแปรปรวนสูงเป็นลำดับถัดไป จำนวนองค์ประกอบหลักสูงสุดที่สามารถหาได้ก็จะเท่ากับจำนวนตัวแปรเดิม ควรเลือกเฉพาะองค์ประกอบหลักแรกๆซึ่งอธิบายความผันแปรของข้อมูลได้ 70-80% การสกัดปัจจัยจะทำให้ได้ค่าน้ำหนักปัจจัยนะครับซึ่งค่า loading เนี่ยก็มีค่าตั้งแต่-1จนถึง+1นะครับถ้าตัวแปรใดมีค่าน้ำหนักมาก นะครับโดยที่เราไม่ ดูที่เครื่องหมายนะครับ เราดูที่ค่าตัวเลขนะ ถ้ามีค่าน้ำหนักมากก็ควรจัดอยู่ในปัจจัยนั้นนะครับ ค่าน้ำหนักปัจจัยที่สามารถอธิบายความหมายได้ควรที่จะมีค่ามากกว่า 0.3 ขึ้นไปซึ่งในบางตำราก็ อาจจะ 0.5 ขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนที่3คือการหมุนแกนนะครับเพื่อให้แปลผลง่ายขึ้น ในวิธีนี้นะครับผู้วิจัยก็จะเลือกใช้เป็นแบบวิธี Varimax นะครับซึ่งเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด นะเพราะว่าจะทำให้ค่าความแปรปรวนของค่าน้ำหนักภายในปัจจัยเดียวกันมีค่ามากที่สุดการกระจายตัวของค่าน้ำหนักมากที่สุด ขั้นตอนที่4เป็นคะแนนปัจจัยนะครับเมื่อเรามีการจัดกลุ่มตัวแปรเป็นปัจจัย เมื่อจัดกลุ่มตัวแปรเดิมเป็นปัจจัย จะสามารถหาค่าคะแนนของปัจจัยของแต่ละหน่วยตัวอย่างได้และสามารถที่จะนำไปใช้เป็นตัวแปรใหม่ในการวิเคราะห์สถิติต่อไป ตรวจสอบลักษณะของหน่วยตัวอย่างในแง่ของปัจจัยโดยหน่วยตัวอย่างใดมี factor score สูงแสดงว่ามีผลตอบสนองต่อปัจจัยนั้นมากตอนนี้เรามาดูโปรแกรมนะครับโปรแกรมของผู้วิจัยเนี่ย ก็ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปนี่คือตัวแปรต่างๆนะครับที่ผู้วิจัย นำมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ไปที่เมนู Analyze นะครับแล้วก็เลือกมาที่ Dimension Reduction เลือกไปที่ Factor นะครับ ถ้าเดิม เราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับยังไม่มีอะไร จากนั้นเราก็จะเลือกนะครับ เลือก นะตัวแปรต่างๆเนี่ยไปทางขวามือนะครับ เราคลิกไปที่ descriptive นะครับในที่นี้เราก็จะมีการเลือก KMO ถ้าเดิมยังไม่มีเราก็ติ๊ก KMO นะครับเราต้องการดู correlation matrix ก็ติ๊กค่า coefficient ด้วยนะครับ ตัวที่ 2 extraction นะครับในที่นี้เราก็จะเลือกเป็น principal component นะครับ นะมีการเลือก scree plot นะครับ rotation นะครับนะเดิมนี้จะเป็นยังไม่มีเลือกอะไรนะครับในที่นี้เราจะเลือก Varimax นะครับ นะ ตรงนี้นะครับผู้วิจัยเลือกเป็นปกติจะเป็น 25 นะครับถ้าไม่เพียงพอเราถึงจะมาเพิ่มนะครับอันนี้เราขอกลับไปที่ค่าเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับ ค่าสกอร์นะครับ นะเดิมเนี่ยจะยังไม่มีอะไรนะครับโดยที่เราคลิกไปที่ Save นะครับแล้วก็เลือก Regression นะตัวนี้ก็ให้ค่าแสดงออกมาด้วยนะครับเป็น Factor Score Coefficient Matrix ส่วน Option นะครับ นะ เดิมเนี่ยตรงนี้จะไม่มีนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเป็นให้มีการเรียงนะครับหรือ sort by size นะก็เรียงจากค่ามากมาหาค่าน้อยนะครับ ของตัวแปรจากนั้นก็เลือก suppression suppress นะครับ ก็กำหนดนะค่าตัวนี้ ปกติจะตั้งอยู่ที่จุด2นะครับของเดิม แล้วก็ตั้งเป็นจุด5ตั้งแต่จุด5ขึ้นไปนำมาแสดงนะครับ จากนั้นเราก็คลิกโอเค ตารางที่เราได้นะครับ ตารางที่เราได้ตารางแรกก็จะเป็น factor analysis นะครับซึ่งเป็นค่าต่างๆอันนี้จะเป็นเรียงตามค่าความสัมพันธ์นะครับ เป็นค่าความสัมพันธ์ correlation matrix ส่วนตารางถัดมานะครับเป็นค่า KMO and Bartlett test นะครับซึ่งค่าที่ได้ในที่นี้นะครับมีค่าเข้าใกล้1นะครับ นะตรงนี้ได้ 0.887 ซึ่งปกติแล้วก็เราจะยอมรับได้ก็คือมีค่าตั้งแต่มากกว่า 0.5 ขึ้นไปนะครับ ในที่นี้ก็คือ 0.887 แสดงว่าตัวแปรที่เรานำมาใช้เนี่ยสามารถที่จะนำมามีความเหมาะสมในการสกัดนะครับ ส่วนค่า Bartlett test นะครับ ตรงนี้ค่าที่ได้ค่า p value เนี่ยน้อยกว่า 0 นะครับน้อยกว่า 0.5 แสดงว่า มีความสัมพันธ์กันนะครับ แสดงว่ามีความสัมพันธ์กันถ้าเรากลับไปดู สไลด์นะครับ ตรงนี้นะครับเราเห็นว่าตารางนี้ ถ้าน้อยกว่าอัลฟาจะปฏิเสธให้ศูนย์แสดงว่าตัวแปรบางตัวเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะครับในที่นี้ เราก็สามารถที่จะนำมา วิเคราะห์ได้นะครับ ในตารางด้านล่างนะครับ total variance explain นะครับในที่นี้เราจะดูค่า eigen value ที่มากกว่า 1 ขึ้นไปนะครับในตารางนี้แสดงให้เห็นว่าจะมีทั้งหมด 31 component นะครับ มีค่าตั้งแต่ 1 ขึ้นไป นะแล้วก็ cumulative นะครับ มีค่าอยู่ตั้งแต่ 62 ขึ้นไป นะ62 ขึ้นไปซึ่ง ใน สไลด์นะครับ ได้ ขอกลับไปที่สไลด์นิดนึงนะครับ นะเลือกปัจจัยที่สามารถอธิบายความแปรปรวนได้นะครับ percent of variance นะครับ อธิบายความแปรปรวนได้ 70-80% นะ ซึ่งตัวนี้ก็อธิบายได้ นะครับเกินนะครับ 0.826 เมื่อเราดูเป็น extraction sum of square loading นะครับ cumulative ก็อยู่ที่ 62นะ total ทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาดูข้างล่าง อันนี้เป็นตาราง Scree plot นะครับที่แสดง จุดต่างๆ นี้แสดงว่าเป็น component แต่ละ component นะครับ ตรงนี้ได้ทั้งหมด 31 component นะ component number นะทั้งหมดมัน123 นะครับ 123 นะ component นะครับ เริ่มตั้งแต่ component ที่ 1 ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ ส่วนตารางนี้นะครับก็จะเป็นตาราง component matrix นะที่มีการจัดกลุ่มนะครับ 31 นะครับ 31 component นะจะเห็นได้ว่าทำไมตารางนี้โล่งๆ เพราะว่าผู้วิจัยเนี่ยมีการกำหนดเอาไว้นะครับตั้งแต่จุด5ขึ้นไป ดังนั้นค่าต่างๆ เหล่านี้จริงๆ มีค่าอยู่ แต่ว่าไม่แสดงนะครับ ซึ่งผู้วิจัยได้ตั้งเอาไว้ว่าตั้งแต่ 0.5 ขึ้นไป ดังนั้นสิ่งที่โชว์ในที่นี้ก็คือ ที่มีค่านะครับ 0.5 ขึ้นไป ดังนั้น ในตารางนี้สิ่งที่ปรากฏก็คือ rotate component matrix ตัวนี้ รอบในการที่จะวนนะครับ ในการทำตรงนี้ จำนวนรอบไม่เพียงพอนะครับ ผู้วิจัยจะต้องไปเพิ่มจำนวนรอบนะครับ ให้เรากลับมาที่เมนูด้านบนที่ Analyze Dimension Reduction ไปที่ Factor นะครับ จำนวนรอบนะครับ เราเพิ่มเป็น 99 นะครับ ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าเราทำอีกครั้งหนึ่งเรากลับไปดู ตอนนี้ rotate จะ rotate ได้แล้วนะครับ จะเห็นว่าพอ rotate ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการจับกลุ่ม นะซึ่งก็ได้ทั้งหมด 31 component นะครับ ซึ่งค่า ORG ปกติก็จะมีค่าอยู่แต่ว่าเนื่องจากต่ำกว่า 0.5 ก็ไม่นำมาแสดง นะครับ ซึ่งในบาง component ก็จะมีแค่ 1 ตัวแปรนะครับ ซึ่งในการทำวิจัยในการที่จะจับ component ปกติแล้วก็ควรที่จะเลือก component ที่มี 3 ตัวแปรขึ้นไป นะครับ ถ้ามี 1 ตัวแปรเราก็จะตัดทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาราง component transformation matrix ส่วนตารางข้างล่างนี้จะเป็น component score coefficient matrix นะครับ ซึ่งเราสังเกตดูว่าเวลาที่จับกลุ่มกันนะครับ ถ้าเราจับกลุ่มกันเราจะเห็นว่าค่าจะเกาะกลุ่มกัน จะมีการจับกลุ่มกัน นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะดูค่า component score เราก็จะไปดูค่าให้มีความ สัมพันธ์กับตรงค่านี้นะครับ อย่างเช่น ORG 1.4 นะครับ เวลาเราเลือกก็ไปเลือกที่ ORG 1.4 ORG 1.4 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.13 นะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ORG 1.2 เราก็ไปเลือก ORG 1.2 นะครับ ซึ่งก็จะมีค่า 0.134 ดังนั้นเราก็จะเลือกกลุ่มนี้ทั้งหมด นะแล้วเราก็จะได้เป็นในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น rotate component ที่มีการกำหนดว่าตัวนี้คือกลุ่มเดียวกัน ดังนั้นใน factor score เราก็ต้องไปดูค่าต่างๆที่อยู่เนี้ยเราจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ